สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้รับของฝากนะคะจากคุณแม่นะคะ
ครั้งที่แล้วที่เราถ่ายก็จะมีของเยอะเลยนะคะ
นี่นะคะได้รับของฝากจากคุณแม่นะคะ
มา ไม่รู้จะตัดเป็นไหม จะเป็นของหนูอีกไหมนี่ ของมีแค่นี้แหละมั้ง
อันนี้เป็นยานะครับ เป็นยาให้กับพี่รุ่ง
แล้วอันนี้ล่ะ
ก็เป็นยาให้กับพี่รุ่ง
เอา
โอ้ยหนู
ไม่สูงมากเลยอะ
นี่นะคะ เอามาอะไรช่วยแม่เก็บว่าลูกทำไมเก็บไม่เก็บ
โอ๊ย
นี่ก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่อันนี้
งั้นขอกินรอเลยแล้วกัน
กิน
อันแรกก็คือนี่
ของชอบใช่ไหมล่ะ
แกะยาก คืออะไร เล็กแก อะไร แก อันนี้ของอร่อยอร่อยที่สุดอร่อยที่สุด
ใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ยคน
อร่อยมาก ถูกคน
โอ้ยเจ็บมือ ไม่เป็นไร
ตัวบอดไหม
ต้องใช้ โอ้ของฝากจากคุณแม่มาแล้ว นี่ได้มาแล้วโอ้มาอย่างดีเลยนะคะ ของแม่โจนะคะ นี่ ของฝากจากแม่โจนะคะ ต้นลางจืดมาถึงแล้วค่ะ ขอบคุณแม่โจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ของฝากจากแม่โจค่ะ โอ้ เขารู้ทำมาเนาะ นี่นะคะ จากแม่โจนะคะ ต้นรางจืดนะคะแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณแม่โจค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณแม่โจนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตรงนั้นนะคะ อันนี้จาก Shopee นะคะ ของแม่โจเหมือนกันนะคะ ไง เปิดเสียงหน่อย ต้น นี่เพิ่งมาถึงวันนี้นะคะ อันนี้ถึงเมื่อวานค่ะ ต้นนี้ถึงเมื่อวานนะคะ โอ้ อันนี้ต้น ต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณแม่โจค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณแม่โจนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แม่โจได้ต้นรางจืดนะคะ 3 ต้นนะคะ ฟ้าทะลายโจร 4 ต้นนะคะ กราบขอบพระคุณแม่โจค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะปกปักรักษาแม่โจนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ค่ะ นี่นะคะได้ฟ้าทะลายโจร3 ต้นนะคะ4 ต้นค่ะ ต้นรางจืด3 ต้นนะคะกราบขอบพระคุณแม่โจ้นะคะที่เมตตานะคะ หากแม่ควานพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเราในรอบต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ